พูดถึงเรื่องของน้ำท่วมป๋าเปลวสีเงินวันนี้บทความน้ำท่วมน้ำคำแล้วก็น้ำใจนะฮะพร้อมกับรูปข้างบนคุณนายกอิงนะฮะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดน่านก็ไปปรุงข้าวผัดนะฮะปรุงข้าวผัดหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนเขา
ผัด อืมไป ไปปรุงข้าวที่สุกแล้วหรือยังไง
เขาผัดกันเสร็จแล้วหรือเปล่าหรืออย่างไรอ่ะก็เป็นการเป็นความตั้งใจแหละอุตส่าห์ลงพื้นที่ไปแต่ว่าไม่ได้ไปในฐานะนายกนะไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพราะว่ายังไม่มีครม.ได้รับการถวายสัตย์ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับป๋าเปลวบอกว่าแบบนี้ไม่ต้องตกใจไปหรอกครับเรื่องน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราเจอมาแล้วเราได้นายกหญิงที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรขนาดเอาอยู่ ยังท่วมตั้งแต่เหนือยันกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้นายกหญิงที่ชื่อแพทองธารชินวัตรอันนี้ไม่ท่วมก็เสียยี่ห้อตระกูลชินซี่นี่แหม
อืม
ตระกูลชินนี่จะทำน้ำท่วมทุกทุกรอบไม่ไหวนะเออ
ก็จริงๆมีการย้อนไทม์ไลน์กันอยู่นะ
นี่ถ้านายกคนต่อไปชื่อพลจะพจมานชินวัตรหรือว่าคุณหญิงอ้อเนี่ยนะฮะถ้าเป็นแบบนี้มีหวังน้ำท่วมฟ้าปลากินดาวด้วยนั่น ป๋าเปลวยังบอกว่าย้อนกลับไปปีห้าสี่น้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยนะนิยายปรัมปราเขาบอกว่านักการเมืองขณะนั้นเขาไปกว้านซื้อ ที่ดินด้านตะวันออกไว้มากเพื่อทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขณะนั้นทำแล้วทำอยู่ทำต่อมีหรือจะปล่อยให้น้ำไหลไปท่วมที่ดินฝั่งตะวันออกที่ตัวเองซื้อไว้เพราะที่ดินก็ราคาตกไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้น้ำไม่มีที่ไปก็ผ่าคางซะเลยนี่
อืม ค่ะ
ผ่ากลางผ่าหมากมันซะเลยเนี่ยป๋าเปลวบอกนะ
ค่ะ
หลังจากทะลักเข้าท่วมตั้งแต่ชั้นนอกชั้นในเข้ากรุงเทพก็อ่วมอรไทยนะจนเป็นตำนานเอาอยู่ค่ะมาจนถึงทุกวันนี้ตอนนั้นป๋าเปลวบอกว่าผมนี่ซื้อเรือไว้ลำหนึ่ง หกพัน นะทอจากถนนหน้าบ้านเพื่อไปขึ้นถนนใหญ่ที่ปากซอยปัจจุบันนี้เรือยังอยู่ที่คานอยู่ตุลาคมนี้หวังว่าคงจะได้เอามาใช้อีกนะฮะโอ้โห
อืม ค่ะ โอ้ โห
เปรียบเทียบซะ
อา ค่ะ
หลังจากนั้นมาดูว่านายกแนะนำว่าชื่อแพทองธารตามสิทธินะตามสิทธิกริยะท่านบอกว่าต้องโฉลกกับน้ำยิ่งนักเพราะอะไรแพก็คู่กับน้ำทานก็ยังแปลว่าสายน้ำอีกมีทั้งแพมีทั้งทานโอ้ยสงสัยนะฮะน้ำคงจะเนืองนองตั้งแต่เหนือยันกรุงเทพแน่นอน
ค่ะ
มารอบนี้จะมาชนิดนองเป็นท้องทานนะนองเป็นท้องทานเป็นแน่แท้
ค่ะ
ทั้งแผ่นดินทั้งเหนือกลางใต้ออกตกกรุงเทพไม่มีใครน้อยหน้ากว่ากันผมทุกข์กว่าเพื่อนเนี่ยคุณเปลวบอกเนี่ยสำนักงานใหม่ตั้งอยู่ประชาชื่นตัวเองก็ไปปลูกทุเรียนไว้หวังว่าจะประคบประงมหวังว่าจะได้กินทุเรียนแต่ดูรอบนี้น้ำมาขนาดนี้คิดว่าไม่น่าจะได้เก็บทุเรียนซะแล้วนะฮะนอกจากนั้นยังพูดอีกบอกว่าพอกระแสเรื่องของเมื่อ
ค่ะ
น้ำเนืองนองเงินทองก็ไหลมาฉะนั้นคนจนก็จงเล่นหวยคนรวยก็จงเล่นหุ้นเล่นทองกันไปเรื่องหุ้นช่วงนี้เป็นช่วงปั่นตลาดเป็นขาขึ้นทางจิตจิตวิทยาบอกว่าการสร้างความเชื่อมั่นทักษิณมามาโดยการครอบครองนายกเนี่ยเท่ากับครอบครองรัฐบาลไปด้วย
อืม อืม
ในระบบโกงแล้วเอามาแบ่งปันโอ้โหนี่ป๋าเปลวบอกนะโกงแล้วเอามาแบ่งปันจนต้องเป่าตูดเศรษฐกิจประเทศผ่านตลาดหุ้นให้กระฉูดได้ลวงตาได้ฉะนั้นใครอยากรวยก็ให้รีบซื้อแต่ถ้าเกิดใครนะอย่าลิอาจไปแต่งงานกับหุ้นกอดไว้เลยทีเดียวเพราะเดี๋ยวมันก็จะลง
ค่ะ อืม อืม
นะฮะเทศกาลช่วงนี้เทศกาลน้ำท่วมเขาก็สวมวุฒยางสวมถุงน่องยืนผัดข้าวโชว์หน้ากล้องสื่อก็แย่งกันถ่ายรูปแม่ส่วนงานกลางน้ำกลางฝนขนย้ายแบกหามทำถนนทำสะพานอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของพี่ทหารเขา
ค่ะ
ทหารทำไปเหนื่อยสายตัวแทบขาดกล้องจะไปจับภาพก็ไม่มีสื่อก็ไม่ค่อยจะรายงานหรอกเพราะทหารนี่ก็คือแผ่นทองของพระราชาที่ปิดหลังพระนั่นเองแต่เราก็เกาะติดนะข่าวมีคม TOPNEWS เราก็เกาะติดการช่วยเหลือของพี่ทหารโดยตลอดเนี่ยนะฮะโดยสรุปก็เป็นเรื่องของการลงพื้นที่การทำงานของทหารแบบนะถามว่าทหารมีไว้ทำไม
ค่ะการช่วยเหลือ ค่ะ อืม
ใครได้เห็นภาพภารกิจทุกส่วนที่ประชาชนเดือดร้อนก็คงจะเป็นคำตอบแล้วว่ามีทหารไว้ทำไมนะครับส่วนเรื่องของเงินภาษีของพวกเราทุกคนทุกคนนี่แหละที่จำเป็นต้องใช้หนี้ถ้ารัฐบาลเอามามาช่วยเหลือมาช่วยกลุ่มเปราะบางได้รับแจกกันคนละ ห้าพัน คนละหมื่นหนึ่งเขาก็จะเอาไปซื้อหวยซื้อเหล้าซื้อยากันนะฮะต้องติดตามว่าประเทศหลังจากนี้จะต้องกู้นับแสนแสนล้านเพื่อเอามาแจกเพื่อเอามาหาเสียงสร้างความริยำสำหรับนักการเมืองที่ไร้สำนึกการกินเนื้อและก็โยนเปลือกให้กับคนใช้หนี้ก็คือประชาชนทั้งประเทศมันจะกลายเป็นความชอบธรรมในสภาว่าด้วยมือมากคือความถูกต้องเสียงในสภายกมือผ่านเสร็จแล้วก็บอกว่านี่ไงผ่านมาแล้วกฎหมายผ่านแล้วคือความชอบธรรมชอบธรรมให้เอาไปโกงชอบธรรมให้เอาไปใช้เอาไปผลาญหรือเปล่าอันนี้เป็นคำตอบที่ป๋าเปลวทิ้งไว้นะครับผมบอกว่าประชาธิปไตยกินได้แบบนี้มันไม่แฟร์กับสังคมส่วนรวมนะหรือท่านจะว่าอย่างไร
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะนี่
ค่ะ
อีก ห้าพัน เพื่อไทยในทักษิณที่ครอบครองกู้มาแจกผ่านงบปีหกแปดแล้วก็โยนหนี้ให้กับพวกเราจ่ายแทนอีกตามเคยโดยสรุปจะก้อนเปราะบางจะก้อนไหนที่มาเป็นเงินดิจิตอลหรือเงินหมื่นเอามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศต้องรับภาระหนี้จ่ายแทนกันอีกตามเคยนะครับ
อืม ค่ะ อืมอันนี้เป็นประเด็นการเมืองนะคะที่ป๋าเปลวได้เขียนไว้แล้วก็ทิ้งท้ายเนี่ยท่านก็พูดถึงว่าท่านไปสร้างองค์พระนะคะสรุปว่าเสร็จสมบูรณ์ได้ฉลองหลวงพ่อทวดเต็มองค์ภายในวันที่
ครับ อืม
แปด กุมภาพันธ์ปี หกแปด แน่นอน ผมกราบขอบคุณและขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างหลวงพ่อทวดเนื้อบรอนซ์ใหญ่ที่สุดในโลกองค์นี้ฝากไว้เป็นมรดกแผ่นดินค่ะ
สาธุ
เปลวสีเงินคนปลายซอยค่ะ
อืม ครับ ใครได้ร่วมมีส่วนร่วมบุญก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
พูดถึงคุณทักษิณพูดถึงเรื่องน้ำเห็นบอกว่ามีคนแจกคิวแล้วนะ <laughs> คุณยงยุติยไพรัตน์นะฮะอดีตประธานรัฐสภาเปิดเผยบอกว่าเนี่ยนายทักษิณชินวัตรนะเตรียมที่จะลงพื้นที่ไปยังจังหวัดเชียงราย ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
ค่ะ
นะฮะการมาครั้งนี้ก็จะมาให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะนักข่าวตอนนี้ไปทำข่าวหาน้ำท่วมนี้ถือว่าน้อยมาก
อืม ค่ะ
น้ำก็เริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็เหลือแต่เรื่องของการไปดูเรื่องของการฟื้นฟูนะเรื่องการฟื้นฟู
อืม ค่ะแต่
นะครับอ้าวนี่ก็เป็นคิวของคุณทักษิณ
คุณทักษิณบอกว่าจะไปในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่ง
นะครับ อืม
นะคะที่ไม่ได้ครอบครอง <laughs> ไม่ได้ครอบงำนะอันนี้เติมให้นะคะส่วนประชาชนค่ะมองเป็นไปไม่ได้นายกบริหารโดยปราศจากทักษิณโอ้นี่นิด้าโพลนะคะไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนค่ะเรื่องบทบาทอดีตนายกทักษิณในรัฐบาลอุ๊งอิ๊งทำการสำรวจระหว่างวันที่
ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะทั่วประเทศรวมตัวอย่างนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ตัวอย่างค่ะคือร้อยละห้าสิบเก้าระบุเลยบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่รัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะปราศจากคุณทักษิณนะส่วนร้อยละสิบห้าค่ะระบุบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้ร้อยละ
ครับ
สิบสี่จุดเก้าหก ระบุว่าค่อนข้างเป็นไปได้ร้อยละ เก้าจุดเจ็ดเจ็ด ระบุบอกว่าเป็นไปได้แน่นอนและร้อยละ ศูนย์จุดแปดสี่ ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ รอดูนโยบายค่ะ
ห้าสิบเก้าบวกสิบห้านะฮะนี่เกือบเจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
มีความค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยพี่ <laughs> สิบสี่
คือเขาคือเขาก็ไม่เชื่อนะฮะเอาละมันอยู่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะฮะท่านนายกแพทองธารจะสร้างความเชื่อมั่นบริหารประเทศด้วยทีมงานของตนเองปราศจากการมีส่วนร่วมหรือการชักนำหรือชี้นำของคุณทักษิณชินวัตรหรือไม่นะฮะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องต้องน่ากังวลใจนะครับอย่าคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าจะทำอะไรก็ได้เพราะหลายฝ่ายตั้งคำถามมากว่ากรณีบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคไม่ได้เป็นในส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับพรรคหรือไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับรัฐบาลเนี่ยนะครับแต่ว่าเข้ามาชี้นำมาสั่งการมาทำโน่นทำนี่มาแนะนำแบบนั้นแบบนี้แล้วรัฐบาลเอาไปทำตามเดี๋ยวจะกลายว่ามีคนไปร้องเรื่องของการครอบงำพรรคหรือชี้นำอันนี้เข้าข่ายในเรื่องของการยุบพรรคเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ